สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาต่อ ในเรื่องของการเขียนทศนิยมซ้ำนะคะ เราจะมาเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนโดยใช้วิธีลัด มันจะมี2แบบก็คือแบบ การแก้สมการกับวิธีลัด ซึ่งการแก้สมการ มันจะยุ่งยากหน่อยนะคะ ดังนั้นคุณครูจะข้ามไปใน ของวิธีลัดคำตอบมันก็เหมือนกัน ดังนั้น เรามาใช้วิธีลัดกันเลยนะคะ ทศนิยมซ้ำสัญลักษณ์ของทศนิยมซ้ำเราจะสังเกตง่ายๆก็คือ ตรง ตัวเลข จะมีจุดบนหัวตัวเลข เช่น 0.6 เห็นด้านบนไหมคะ จะเป็นซ้ำหมายถึงซ้ำ6ทศนิยมนี้หมายถึงมันจะมีค่าเป็น 0.66666 ไปเรื่อยๆ เรียกว่าทศนิยมซ้ำไม่มีสิ้นสุด ในการเขียน สัญลักษณ์แทนทศนิยมซ้ำคือการเขียนจุดบนตัวเลขที่มันซ้ำ อันนี้เขาเรียกว่าซ้ำ1ครั้ง จะเขียนจุดบนตัวเลขแค่1ตัวคือเลข6อันนี้จะเป็น 1.3 ซ้ำ3อันนี้คือเป็นจำนวนเต็ม1นะคะ ต่อไปอันนี้เรียกว่าซ้ำ2ตำแหน่งนะคะ ซ้ำ2ตำแหน่งจะมี2จุด ก็คือซ้ำ4กับ7ทศนิยมแบบนี้ลักษณะความหมายของมันก็คือจะเป็น 0.4747 ไปเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าทศนิยมซ้ำ2อันนี้ก็ซ้ำ2เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าซ้ำ3นะคะ มันมีจุด2ตัวก็จริง แต่เขาหมายถึง ซ้ำตั้งแต่1ซ้ำตัวเลขตั้งแต่เลข หลัก ทศนิยมหลักที่1จนถึงหลักที่3นะคะ ก็คือเลข105นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นทศนิยมซ้ำ105 105 ไปเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าทศนิยมซ้ำ3ตัว อันนี้เรียกว่าทศนิยมซ้ำ4 4ตัว ก็มีเลข2ซ้ำเลข2 0 1 4 ก็จะเป็นความหมายของเขาก็คือจะเป็นซ้ำ2 0 1 4 2 0 1 4 2 0 1 4 ไปเรื่อยๆนะคะ เรียกว่าซ้ำ4ตัว ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งคือเป็นทศนิยมซ้ำแบบนี้ เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง แต่ซ้ำแค่ตัวเดียวคือเลข5 เวลาอ่านให้นักเรียนอ่านว่า 9.15 ซ้ำ5 ความหมายของเขาก็คือ 9.15 แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น 5555 ไปไม่มีสิ้นสุดนะคะ เรียกว่าซ้ำตำแหน่งเดียวแต่ เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ข้อ 9 ก็เหมือนกัน นักเรียนจะสังเกตระหว่างข้อ ข้อ 9 คือเป็น2ตำแหน่งแต่ซ้ำแค่ตำแหน่งเดียว แต่ ส่วนข้อ 4 นี้จะ2ตำแหน่งเหมือนกันแต่ซ้ำ2ตำแหน่งคือเลข 8 กับเลข 1 ส่วนข้อนี้จะซ้ำแค่ตำแหน่งเดียวคือเลข 2 นะคะ การเขียนเป็นรูปเศษส่วนก็จะเขียนแตกต่างกันระหว่างซ้ำทั้งหมดกับซ้ำแค่บางตัวนะคะ ทีนี้มาเข้าสู่ การเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วน กันเลยนะคะ ในข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 จะเป็น 0.6 ซ้ำ 6 นะคะ ลอกโจทย์ลงมาก่อน 0.6 ซ้ำ 6 มันหมายถึง 0.6 0.6 6 6 ไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้คือความหมายของเขา เวลาเขียนทศนิยมซ้ำ 6 0.6 ซ้ำ 6 เวลาเขียนทศนิยม เวลาเขียนเราก็มองไปเรามองเห็นเป็นเลขอะไร เป็นเลข 6 แล้วก็เขียน 6 อันนี้อธิบายง่ายๆนะคะ ส่วนด้วย มันซ้ำกี่ตำแหน่ง ซ้ำ1ตำแหน่งก็เขียนส่วนด้วย 9 แค่นี้ค่ะ ง่ายมากนะคะ ก็คือถ้าซ้ำ1ตำแหน่งก็จะ เขียนเลข 9 แค่ 1 ตัว ถ้าซ้ำ2ตำแหน่งก็จะเขียนเลข 9 2 ตัว ซ้ำ3ตำแหน่งก็เขียนเลข 9 3 ตัว แต่นักเรียนระวังในการตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะคะ อย่างเช่น 9 6 ส่วน 9 เนี่ยสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการเอา 3 มาหารทั้งเศษและส่วนก็จะได้ 2 ส่วน 3 ที่จริงคำตอบก็จะเป็น 2 ส่วน 3 นะคะ จากเศษส่วน 9 ส่วน 6 ทำทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วน แล้วก็ต้องพิจารณาดูด้วยว่าเศษส่วนนั้นเป็นเศษส่วนสามารถตัดทอนได้ไหม ถ้าตัดได้ให้ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำที่สุด แล้วก็ถ้าเป็นเศษเกินให้ทำเป็นจำนวนคะถึงจะสามารถนำมาตอบได้นะคะ ส่วนข้อ 2 นี้ก็ซ้ำ1ตำแหน่ง นะคะ สองข้อนี้ต่างกันที่ มีจำนวนเต็มกับไม่มีจำนวนเต็ม ดังนั้นข้อนี้ เราก็จะ เขียน 1.3 ซ้ำ 3 ความหมายของเขาก็คือ 1.3 ซ้ำ 3 3 3 ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาหาเศษส่วนเราก็จะได้เป็นมันซ้ำกี่ตำแหน่ง เป็นจำนวนเต็ม 1 แล้วก็เขียน 1 เศษ 3 ซ้ำ 1 ตำแหน่งก็ส่วนด้วย 9 นักเรียนก็ต้องระวังว่าเศษส่วนนี้เป็นเศษส่วน แท้ ถ้าเศษส่วนแท้สามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม ก็ยังตัดลงได้อีก ก็ใช้แม่ 3 ในการตัด 3 1 เป็น 3 3 3 9 นะคะคำตอบที่จริงก็คือจะเป็น 1 เศษ 1 ส่วน 3 นั่นเองนะคะ อันนี้ 2 กรณีนี้ เป็นแบบมีจำนวนเต็มคือตัวที่อยู่หน้าจุดกับตัวที่ ไม่มีจำนวนเต็มคือหน้าเป็น 0 อันนี้หน้าเป็นเลข อื่นๆ แล้วก็จะเขียนตรง ตัวเลขเต็มเนี่ยจะไว้ด้านหน้าของเศษส่วน หรือเขาเรียกว่าเศษ จำนวนคละนั่นเองนะคะ ต่อไปกรณีซ้ำสอง กรณีซ้ำสองคือ 0.47 ซ้ำ47 นะคะ ซ้ำ4กับ 7 เวลาเขียนเป็นเศษส่วนนักเรียนก็เขียน 4 7 ก็กลายเป็น 47 นะคะ 47 ส่วนด้วยมันซ้ำกี่ตัว ซ้ำ2ตัวก็ต้องเขียนเลข 9 2 ตัวนะคะ ข้อนี้ยังไม่สามารถ หาเศษส่วนอย่างต่ำได้ ไม่สามารถตัดทอนได้นะคะ ข้อ 4 ก็จะทำกรณีเหมือนข้อ 2 นะคะ ก็ 2.81 ซ้ำ8กับ 1 นะคะ ซ้ำ8กับ 1 ก็จะได้เท่ากับจำนวนเต็ม 2 ทำเป็นจำนวนคละนะคะ ก็ได้ 81 ส่วนด้วย 99 นะคะ 81 กับ 99 นี้สามารถตัดทอนได้นะคะ โดยใช้แม่ 9 ในการตัดนะคะ 99 81 91 เป็น 91 นะคะ สังเกต 99 99 เนี่ยก็คือแม่ 11 แน่นอนนะคะคำตอบจริงๆก็คือจำนวน 2 เศษ 9 ส่วน 11 นะคะ ต่อไป อันนี้ซ้ำ ต่อไป กรณีซ้ำ3 ซ้ำ3ตำแหน่งก็ให้นักเรียนเขียน 9 เขียน 105 ส่วนด้วย 9 9 3 ตัวก็คือ 999 นั่นเอง แล้วก็ต้องมาดูว่ามัน ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ ข้อนี้เหมือนกันนะคะ ข้อนี้ก็เขียน 2,114 แล้วก็ส่วนด้วย 9 4 ตัวคือ 9,999 นะคะ ทีนี้มาดูในกรณีต่อไปคือ กรณีที่ กรณีที่ซ้ำไม่หมดทุกตัว หลังทศนิยมไม่ซ้ำทุกตัว เช่นข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 นี่คือเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง แต่ซ้ำแค่ 1 ตำแหน่ง คือซ้ำแค่ 2 มีเลข 7 กับ 2 แต่ซ้ำแค่ 2 เราจะทำยังไง มาดูกัน 0.72 ซ้ำ 2 เวลาทำเป็นเศษส่วน ให้นักเรียนเอาตัวเลขทั้งหมดมา คือ 72 ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำ ตัวที่ไม่ซ้ำคือเลข 7 ลบด้วย 7 ส่วนด้วยซ้ำ 1 ตัว ไม่ซ้ำ 1 ตัว ถ้าซ้ำ 1 ตัวให้นักเรียนเขียนเลข 9 ไว้ด้านหน้า ถ้าไม่ซ้ำให้เขียนเป็นเลข 0 ดังนั้นตัวส่วนก็จะได้เป็น 90 แต่ละข้อจะไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ซ้ำหมดจะใช้เลข 9 แทน 9999 หมด ซ้ำ 4 ตำแหน่งก็ 9 4 ตัว แต่ในกรณีนี้คือเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งแต่ซ้ำแค่ 1 ตำแหน่ง ดังนั้นซ้ำ 1 ก็เขียนเลข 9 1 ตัว ถ้าซ้ำ 2 ตำแหน่งก็เขียนเลข 9 2 ตัว แล้วไปดูว่าไม่ซ้ำอีกกี่ตัว ก็เขียนเลข 0 ตามจำนวนนั้น ไม่รวมหน้าจุดนะคะ ไม่รวมจำนวนเต็ม เราคิดแค่หลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 อย่างนี้นะคะ นี้นักเรียนก็ใช้การลบและหาคำตอบนะคะ ห้ามทำแบบนี้ไหมครูต้องทำแบบสำเร็จมาให้คุณครูนะคะ ก็จะได้ 72 ลบ 7 ก็จะได้ 65 ส่วนด้วย 90 ชัดเจนนะคะ สามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ก็ตัดทอน นักเรียนถ้ายังไม่ถนัดในเรื่องสูตรคูณก็ใช้ไม้ 5 ในการตัดก่อนก็ได้นะคะ คำตอบให้นักเรียนลองไปคิดดูนะคะ อันนี้ครูทำเป็นตัวอย่างหาคำตอบที่แท้จริงมาให้คุณครูนะคะ ส่วนมาในกรณีข้อ 11 ข้อ 11 คือ 0.703 ซ้ำ 03 ข้อนี้หมายถึงเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งแต่ซ้ำแค่ 2 ตัวหลัง ตัวหน้าไม่ซ้ำ เรามาเขียนเป็นรูปเศษส่วนได้เป็น 0.703 ซ้ำ 0 กับ 3 นักเรียนก็เขียนเอาตัวเลขดึงมาค่ะ 703 ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำ ลบออกด้วยตัวที่ไม่ซ้ำคือตัวเดียวคือเลข 7 ก็ลบด้วย 7 ส่วนด้วยซ้ำ 2 ตำแหน่งก็เขียนเลข 9 2 ตัว ไม่ซ้ำ 1 ตำแหน่งก็เขียนเลข 0 อันนี้นะคะ นักเรียนก็ไปหาคำตอบมาว่า 703 ลบ 7 ได้เท่าไหร่ แล้วก็หาตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มีกรณีอื่นอีกไหม กรณีอื่น ถ้าเป็นจำนวนเต็มด้านหน้า เราก็ดึงจำนวนเต็มออกมาเลย ไม่ต้องเอาไปเขียนลองทำดูสักข้อก็ได้เอาข้อนี้ ข้อที่ 12 8.261 ซ้ำ61 อันนี้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง แต่ซ้ำ2ตำแหน่งเหมือนข้อเมื่อกี้นะคะ แต่แตกต่างที่มีจำนวนเต็มคือเลข 8 หน้าจุด แล้วก็เขียน 8 ไว้ทำเป็นจำนวนคละเหมือนเดิม เศษส่วนก็เอาตัวเลขทั้งหมดมาที่อยู่หลังทศนิยมนะคะ หลังทศนิยมก็มี 2 6 1 ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำคือเลข 2 ส่วนด้วยซ้ำกี่ตัว ซ้ำ2ตัวก็เขียนเลข 9 2 ตัว แล้วก็ไม่ซ้ำอีก 1 ตัวก็คือแค่นี้นะคะ เราจะเขียนแค่นี้เราจะไม่รวม 8 นะคะ เพราะว่า 8 มันอยู่หน้าจุด เราจะเอาแค่หลังจุดเท่านั้นนะคะ นักเรียนก็ไปหาคำตอบมา ที่ลบกันแล้ว แล้วก็ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำให้คุณครูด้วยนะคะ อันนี้คือ การทำ ทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ทีนี้มาดูในหน้า 29 นะคะ ในหน้า 29 จะเป็น มีตัวดำเนินการขึ้นมาคือบวกลบคูณหาร ส่วนในนี้มีแต่บวก นักเรียนจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดูสักข้อหนึ่ง ในกรณีที่ 1 คือ 40 ส่วนด้วย 99 นี่ก็เป็นทศนิยมซ้ำนะคะ คือ เป็น 0.4 คูณด้วย เราก็ทำเป็นเศษส่วนง่ายที่สุด ถ้าเป็นเศษส่วนปุ๊บ อันนี้มันเป็น 2 ตำแหน่ง เศษส่วนเท่ากันสามารถบวกและลบได้นะคะ ดังนั้นข้อที่ 1 ก็วิธีทำ 40 ส่วน 99 บวกด้วย 07.76 ซ้ำ 76 เท่ากับ ตัวนี้ก็คงเดิม 40 ส่วนด้วย 99 บวกด้วย ทำ ทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนก็จะได้เป็น 76 ส่วนด้วย 99 เห็นไหมคะว่าเศษส่วนเท่ากันสามารถบวกได้ก็จะได้เป็น 40 บวกด้วย 76 ส่วนด้วย 99 ก็ดำเนินการบวกกัน 70 บวก 70 บวก 76 ได้ 116 ส่วนด้วย 99 นะคะ ทีนี้สังเกตดูมันเป็นเศษเกิน เราก็ทำเป็นจำนวนคละโดยการใช้วิธีการหารยาวนะคะ เพื่อความรวดเร็วก็จะได้เป็นจำนวน 1 เศษ 17 ส่วนด้วย 99 นี้ต้องใช้วิธีการหารยาวถึงจะได้มาตอบตรงนี้นะคะ หารยาว 116 หารด้วย 99 1 เป็น 99 ลบกันเหลือ 17 ก็จะได้เป็นจำนวน 1 เศษ 17 ส่วนด้วยคงเดิมคือ 99 นะคะ นักเรียนก็ตอบแค่นี้ คือทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเขาต้องการให้นักเรียนทำทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วน ดังนั้นนักเรียนต้องแปลงให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะ จึงจะสามารถดำเนินการได้นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน วันนี้ก็คงจะสอนในเรื่องของการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม การเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วน แล้วก็วิธีการหาผลลัพธ์ในกรณีที่มีทศนิยมซ้ำนะคะ แต่เรื่องเศษส่วนนักเรียนต้องระวังถ้าเป็นบวกกับลบเนี่ยนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ถึงจะสามารถบวกและลบได้นะคะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีทุกคน